สวัสดีครับผมเบนซ์ RDD นะครับคลิปนี้เบนซ์พาคุณลูกค้าทุกท่านมาชมกระบะตอนเดียวติด ตู้ cargo box กันนะครับคลิปนี้พามาชม2คันเลย นะตัวนี้จะเป็นปี 2021 ทั้งคู่นะครับโฉมหมูป่าเรียบร้อยแล้วนะครับคันแรกนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ 170,000 กิโลเมตรนะครับกับราคาค่าตัว 330,000 บาทนะครับอีกคันหนึ่งนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะครับกับราคาค่าตัว 335,000 บาทนะครับต่างกัน 5,000 บาทเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเบ้นพาคุณลูกค้าชมกันเลยดีกว่า นะครับ กระบะ ขออนุญาตนะฮะตัวตู้ความสูงเขาจะอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ ความยาวนะครับ 2.6 เมตร ส่วนความกว้างนะครับอยู่ประมาณ 1.7 เมตรนะครับผมทั้งคู่เลยนะ คันแรกนะครับ ไมล์ 170,000นะครับรถสวยน็อตเดิมทั้งคันนะคันนี้นะครับส่วนอีกคันนึงนะครับจะมีการ ถอดฝาเคลียร์สีกระโปรงมานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะว่าสวยจริงหรือเปล่า นะครับ นะครับเนี่ยน็อตเดิมๆนะครับคุณลูกค้าน็อตเดิมๆสวยๆนะเห็นไหม นะครับ น็อตเดิมๆเลยสวยๆนะครับคุณลูกค้า นี่คมๆนะครับ ก็ใครนะครับที่กำลังตามหารถ วิ่งงานอยู่นะครับ ลองชมคลิปดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากลองเข้ามาชมนะครับอยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาบางนานะครับติด สาขาบางนาเราอยู่ติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับอันนี้คือแผ่นเพจสวยๆนะครับ คานเดิมๆนะผมคานเดิมๆนะเนี่ยคานเดิมๆสวยๆ นะครับปั๊ม L นะครับชัดเจนนะเนี่ยรถไม่มี ทำสีคานมาแน่นอนนะครับปั๊ม R นะครับ คือ ทำไม่ทำนะครับส่วนหนึ่งอยู่ที่ปั๊มต่างๆด้วยนะครับอยู่ที่รูน็อตไอ้รูต่างๆด้วยอย่างนี้นะ เนี่ยถ้ารถมันเคยเก็บงานมานะครับรูมันจะเบี้ยวๆหน่อยนะครับอันนี้คือเดิมหมด นะครับแล้วก็สีคานเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งที่เราสามารถดูได้นะ ถ้าสีคานมันออกแบบว่าด้านๆที่เห็นเนี่ย ก็แสดงว่าของเดิมนะครับมันแยกกันออกนะ ถ้าคนดูบ่อยๆเนี่ยจะแยกออกเลยว่าเดิมไม่เดิมนะครับอย่างเงี้ยเดิมแน่นอน ถ้าไม่เดิมสีมันจะเงามันสีรถประมาณนี้นะ นะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะครับ นะมาดูได้เลยนะครับ มาดูไปใช้ได้เลยนะ ราคาที่เบนแจ้งคุณลูกค้านะครับซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง84งวดเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ detail ค่อนข้างสวยนะครับ detail ค่อนข้างสวย พวกน็อตต่างๆคานต่างๆเดิมหมดนะ นี่นะฮะ คุณลูกค้าไม่ต้องเชื่อเบนก็ได้นะครับคุณลูกค้าดูได้ตาตนเองได้เลยนะครับว่าเดิมไม่เดิม นะครับ ดูได้ตาตัวเองได้เลย นะครับเนี่ยอาร์คต่างๆเห็นไหมนะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยอาร์คต่างๆเห็นไหมเดิมๆหมด นะครับเดิมๆหมดนะ เนี่ยเห็นไหม นะครับเม็ดกลมๆเลยนะครับถ้าไม่เดิมเม็ดมันจะเบี้ยวๆนะครับเม็ดเบี้ยวๆ เพราะว่าเขาแกะเชื่อมนะพอแกะเชื่อมเม็ดมันจะเบี้ยว นะครับพยายามทำให้เหมือนเดิมมันก็เหมือนยังไงก็ดูออกนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ เลขไมล์นะครับเลขไมล์นะดูนิดนึงนะครับ 179,334 กิโลเมตรนะครับถือว่ายังไม่ได้เยอะอะไรนะครับสำหรับรถใช้งาน แบบว่าขนส่งแบบนี้นะครับถือว่าไม่เยอะนะ ครับเลขไมล์ประมาณนี้นะครับ นี่ภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเน้นดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถที่เอาไว้วิ่งงานอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็เลยจะไม่เน้นออปชันอะไรมากนะครับเน้นแบบว่า ใช้งานเป็นหลักเพราะว่าเขาเป็นตัวพื้นฐานนะเป็นตัวพื้นฐานของ ตัวเริ่มต้นนะครับของ revo นะครับ ออปชันก็เลยไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ แต่ว่า ครบครันนะครับครบครันอะไรที่ basic นะมีให้หมด ยางนะครับตัวนี้ได้เป็นยางสัปดาห์ที่4ปี2024นะครับ ดอกยางยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ รถแบบนี้นะครับตู้แบบนี้แบบ cargo box เปิดได้3ด้านตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2คันนะครับแบบนี้นะถ้าเป็นความสูง 1.5 เมตรนะครับ นะแคสซี่สวยๆดำๆนะครับไม่มีสนิมนะ อันนี้เป็นฝุ่นเฉยๆนะครับส่วนตัวแคสซี่ลูกค้าดูเนี่ยเห็นไหมตรงที่เขาลอกลายนะครับสีดำเลย นะครับ ไม่มีคราบสนิมเลย นะครับนี่ตู้นะครับเปิดได้3ทางรอบด้านเลยนะครับ ก็ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับคุณลูกค้าที่ แบบ เน้นความสะดวกสบายนะ เนี่ยเพราะมันเปิดได้หมดเลยนะครับขึ้นของง่ายลงของง่ายนะ ตู้ cargo box ไปตีใหม่ก็ 7-8 หมื่นนะครับคุณลูกค้า มาซื้อที่เราดีกว่านะครับ ข้างนอกตัวนี้ก็ยังมีให้เห็นนะ เลข3กลางๆ3ปลายๆยังมีให้เห็นนะครับแต่เราขายอยู่ที่ 330,000 บาทนะ แล้วก็ไม่มีบวกแวต 7% ด้วยนะครับซื้อสดก็ราคานี้เลยนะครับมีค่าโอนอยู่เพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ ดำๆนะครับดำๆนะเห็นไหม นี่ นะครับ ยางอะไหล่นะครับมีนะครับเดี๋ยวติดตั้งให้ก่อนส่งมอบนะครับ ขาวๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เอาไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะ สภาพพร้อมใช้งานแหนบเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแหนบเสริมมาให้เรียบร้อยแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 11 เส้นนะครับ แหนบ11 เส้นนะ แต่ว่า ตัวล็อกฝาถังน้ำมันตัวนี้มันเสียนะครับคุณลูกค้าเห็นไหม มันเสียนะ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทักสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะดูให้ว่าเราสามารถแก้ไขยังไงให้ได้บ้างนะครับ หรือแก้ไขไม่ได้อันนี้ลองโทรเข้ามาคุยกันนะเดี๋ยวเบนจะเรียนให้ทราบนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องถามช่างเขาอีกทีหนึ่งว่า มันแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ แต่คิดว่าคงแก้ไม่ยากนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะครับไม่ได้มี แบบอะไรเสียหายนะครับมีแค่เนี่ยฝาถังน้ำมันมันเสีย นะครับเดี๋ยวมาดูเบาะในส่วนของด้านข้างคนขับนะครับ เบาะเขาก็จะเป็น หนังสังเคราะห์สีดำทั้งหมดนะตัวนี้ยังค่อนข้างสวยงามอยู่ นะครับในส่วนของผู้โดยสาร ข้างหน้านะฮะ ด้านข้างคนขับนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับแม่แรงนะครับต่างๆมีให้ครบนะ ชุดเครื่องมือนะครับมีให้ครบนะ แก้มซ้ายนะครับสวยงามนะไม่มีชนมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ สำเนาเล่มกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ ใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อเซลเบนซ์นะครับเบอร์โทร 0943534242 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ เลขไมล์ 170,930 เอ้ย 179,334 กิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีลอกนะ นี่นะครับรถใช้เยอะไม่เยอะนะฮะนี่ดูพวงมาลัยได้เลยนะครับ เนี่ยใช้ไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวลองเร่งสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ รอบนิ่งๆนะครับคุณลูกค้า นะ 2,000 รอบก็เหลือเฟือแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นไงรอบนิ่งๆเลยนะครับ ใช้ยาวๆนะครับผม แอร์นะครับเย็นปกตินะครับคุณลูกค้าแอร์เย็นนะเย็นเร็วมาก นะครับ คอนโซลก็สวยนะครับเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ลอกให้ก่อนส่งมอบนะ คอนโซลสวยนะครับหน้าจอมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB นะครับได้เลยนะแล้วก็มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับมีให้ครบนะ นี่ แอร์นะครับก็แอร์ manual ทั่วไปนะครับ ช่อง 12 โวลต์นะครับมีมาให้ 2 ช่องนะ ใครอยากได้รถวิ่งงานนะครับให้ลูกน้องใช้ในบริษัท นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับตัวนี้ค่อนข้างลอยลำนะ ขับสบายนะครับเวลารอบสูงๆเวลาแบบความเร็วสูงๆนะขับสบายนะครับ เบรกมือธรรมดานะครับแบบนี้เลย นะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เก็บแว่นนะครับมี1ช่องนะครับไฟอ่านแผนที่นะ2ช่องปกติ นะครับที่บังแดดนะครับปกตินะ ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องความสะอาดนะครับ เดี๋ยวยังไงเราล้างปรับสภาพให้ ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ กุญแจนะครับมีทั้งหมด2ดอกนะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับคุณลูกค้า นะนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันอีก1คันนะครับ อันนี้สามารถเปิดไฟตู้ได้นะครับคุณลูกค้าเนี่ย มันจะมีสวิตช์ไฟตู้นะตรงนี้ เขาก็จะเป็นไฟเขียวๆไฟเขียวๆข้างบนเห็นไหมไฟเขียวๆนะครับ เปิดไฟได้นะครับก็ ใครตามหารถแบบนี้อยู่นะครับมีให้เลือกอยู่2คันนะ จริงๆมีอีกคันนึงนะครับมีคันนึงเดี๋ยวพาไปดู จริงๆทั้งหมด3คันนะ3คันเดี๋ยวแถมให้อีกคันหนึ่งครับที่แรกว่าจะสร้างคลิปแยกไปเลยนะครับเดี๋ยวรวมไปในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ คันนั้นพอดีว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับพอดีแบตน่าจะเสื่อมนะ คันนี้แบตเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ที่แรกว่าแบตเสื่อมสตาร์ทไม่ติดก็เลยไม่ได้มารีวิวนะครับ ว่าจะแยกคลิปวันหลัง นะเดี๋ยวยังไงรวมให้เลยดีกว่า นะครับอีกคันนึงนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะครับมีการ แกะฝาน็อต มาเรียบร้อยแล้วนะครับแกะน็อตฝา น็อตฝามาเรียบร้อยแล้ว นะเห็นไหมเนี่ยมีรอยแกะเลย คือสิ่งต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามันทำมานะมันจะ เขาเรียกมันจะ ดูออกอ่ะมันจะบ่งบอกมาเลยนะครับ ดังนั้นของพวกนี้หลอกกันไม่ได้นะ แต่ว่าพวกซิลิโคนอะไรต่างๆมันยังคงเดิมอยู่นะ เนี่ยซิลิโคนต่างๆยังคงเดิมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับน็อตส่วนอื่นนะครับมันยังเดิมอยู่ นะครับดังนั้นคันนี้ มีเคลียร์สีฝากระโปรงมานะครับ แผ่นเพจยังสวยอยู่นะครับพวกโครงสร้างนะครับรอบคันนะครับยังสวยอยู่นะโครงสร้างรอบคันยังสวยอยู่ นะครับคุณลูกค้าดูนะนี่ ปั๊ม L นะครับ นี่ปั๊ม R นะครับผมนี่ นะครับ รูต่างๆสวยงามนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆนะ เดิมนะอันนี้ไม่เดิมนะครับไม่เดิมนะแต่ฝาเป็นฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะเนี่ยฝาโตโยต้าแท้อยู่นะครับ นี่สติกเกอร์ยังอยู่นะครับผมเนี่ย ฝาเดิมนะครับแต่ว่าเขามีการเคลียร์สีผิวมานะครับ อาจจะเกิดจากพวกรอยหินดีดนะครับประมาณนี้นะ นี่นะครับ คันนี้จะเลขไมล์น้อยหน่อยนะครับ 130,000 นะ ย่างนะครับตัวนี้ ดูแล้วค่อนข้างใหม่เลยอ่ะเป็นสัปดาห์ที่51ปี2024นะครับ สัปดาห์ที่51ปี2024ผิวพรรณดีนะครับ <coughs> ผิวพรรณสวยนะ รถเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะทั้งสองคันนะเนี่ยที่มันสวยเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ว่ารถมันไม่ได้มีชนหนัก น้ำท่วมก่อใหม่มานะครับ นี่เดี๋ยวพาดูรอบๆข้างในเบนไม่เปิดให้ดูแล้วนะ มันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันนะ ช่วงล่างดำๆนะครับสวยๆนะไม่มีสนิมนะครับ เสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผิวพรรณดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูน็อตนี้ตรงนี้หนึ่ง ครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆนะเห็นไหม เดิมๆนะครับคุณลูกค้า ภายในนะครับก็สภาพพอๆกันนะครับพอๆกันนะ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าซื้อได้นะครับลูกค้า รถไม่ได้มีชนโครงสร้างนะครับแค่เคลียร์ สีผิวเว็บมาเฉยๆนะครับเพราะว่าคานก็คานเดิมอยู่ นะครับ คือถ้าคานไม่เดิมเนี่ยเบนซ์ก็ไม่ค่อยมารีวิวแล้วนะ แต่บางทีมันก็เป็นอะไรไม่เยอะครับมันเป็นไร้คานมาบางทีก็ ถ้ามันราคามันดีก็เอามาให้ชมกันอยู่นะ ครับ รีเลขไม่132,000 25 กิโลเมตรนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะ เมื่อกี้ ลืมพาชมสำเนาเล่มเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะ เอาเป็นตัวอย่างสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เบอร์โทร 0943534242 นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมสำเนาเล่มกันนะครับ พวก option อะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะ รถปี 2021 นะครับคุณลูกค้าเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ150 แรงม้านะครับ ทะเบียน 7886 นะครับ จดกรุงเทพนะจดตู้บรรทุกนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ ลงสีขาวตรง สภาพจริงนะครับลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะ ซื้อสดไม่บวก VAT นะครับลำดับที่1ของอาคเนย์แคปิตอลนะเห็นไหมเนี่ยอาคเนย์แคปิตอลลูกค้ามาซื้อต่อลำดับที่2นะครับเป็น รถมือ2ต่อจากบริษัทเรานะครับ ภาษีอยู่ที่ 1,350 บาทเท่ากันหมดนะครับทั้งนามบุคคลแล้วก็นิติบุคคลนะ ประมาณนี้นะครับใครอยากได้ตู้ 1.5 นะครับทักมาได้เลยนะครับ นะเครื่องอะไรดีอยู่นะ แน่นๆหมดนะแน่นๆหมด เอาไปใช้ยาวๆนะครับวิ่งงาน คืนทุนเร็วนะครับ โอเค นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ทักสอบถามเข้ามาได้ ไหนๆมาแล้วนะครับ พาดูให้สุดไปเลยแล้วกันเนาะอีกคันหนึ่งด้วยนะครับ ที่แรกว่าเดี๋ยวจะแยกคลิปไว้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวพาดูไปเลยดีกว่า นะฮะ
มันจะมีสีบอลกับสีขาว
แต่คันนี้คือรถเขาสวยนะแบบว่าน็อตเดิมหมดเลยนะครับน็อตเดิมทั้งคันนะ เดิมทั้งคันเลยตู้เขาจะเตี้ยหน่อยนะครับก็เหมาะกับ ใครท่านไหนที่เอาไว้แบบวิ่งในห้างอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ มีแกะมานะแกะเคลียร์ฝามาหน่อยนึงนะครับคุณลูกค้า นี่ ต้องขอแก้ข่าวนิดนึงนะ <laughs> ครับ นี่น็อตแต่น็อตส่วนต่างๆรอบคันนะครับ แก้มสวยอยู่นะ แผ่นเพจนะครับเดิมๆนะ คานเดิมๆนะครับ โครงสร้างต่างๆนะเดิมหมดนะครับ ปั๊ม L นะครับอันนี้เราดูไปด้วยกันเลยนะ ครับ บางทีเซเบนก็จำผิดเหมือนกันนะครับเนี่ยปั๊ม R นะครับเดิมอยู่นะครับ คานสวยนะด้านๆอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ เนี่ยเครื่องนะครับ ไม่มีสนิมนะเนี่ยไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับ วิธีดูรถน้ำเค็มจริงๆก็ดูช่วงล่างก็ได้นะครับ ถ้าช่วงล่างมันผุแบบ จริงๆสนิมมันจะมีนิดนึงนิดนึงอยู่แล้วนะครับรถออกใหม่ก็มีนิดนึงนะครับ ครับแก้มขวาสวย รถออกใหม่มันจะมีสนิมนิดนึงนะครับ คือถ้าเราดูบ่อยๆนะครับเราจะมองออกเลยว่ามันเป็นสนิมที่มาจาก ตอนออกรถใหม่ๆหรือว่ามันเป็นสนิมที่ขึ้นมาใหม่ นะครับเป็นสนิมของเดิมอยู่แล้วหรือว่าสนิมขึ้นใหม่มันดูได้หมดนะ นี่ อันนี้จะไม่น้อยหน่อยนะครับไม่70,000นะ ยางนะครับปี2023นะครับ2023สัปดาห์ที่42นะ ความสูงตู้ก็เดี๋ยวมาวัดให้ดูนะยังไม่ได้วัดเลย ทีแรกไม่กะว่าจะมาดูหรอกนะครับแบบว่า ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพาคุณลูกค้าดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เลขไมล์เขาจะประมาณ70,000แต่มันไม่ขึ้นแล้วนะคุณลูกค้าไม่ขึ้นนะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักสอบถามมาแล้วกันนะครับ เนี่ยน็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะ นี่นะครับ รถนี้เขาเคลียร์สีมาหมดแล้วนะครับทั้งคันนะ คือพร้อมใช้งานนะ ตอนมาใหม่ๆก็อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะ มาดูนิดนึงนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นกระบะพื้นเรียบประมาณนี้นะ เดี๋ยววัดกันสดๆไปเลยแล้วกัน สูงเท่าไหร่ วัดได้ไหมมือเดียว ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้า คลิปนี้เรียวจริงนะ สูง อันนี้สูงประมาณ1.10 เมตรนะครับ 1.10 นะ 1.10 เมตร 10 เซนนะครับ ยาวก็น่าจะพอๆกันนะ ความสูง1.10 เมตรนะ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้า ก็เหมาะกับไว้ส่งในห้างนะครับ เข้าที่ใต้จอดรถ ใต้ที่จอดรถครับ เริ่มลิ้นพันแล้วนะครับ นี่เดินกลางแดดเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ ปี21หมดทุกคันนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักสอบถามมาแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ